ตัวนี้วาล์วเอียงไปทางนี้นะครับ วาล์วจะเอียงไปทางนี้ครับ ก็คือเฮาตั้งเข้ามาทางนี้ครับ สวัสดีครับมื้อนี้อ้ายด้าจะพามาเฮ็ดวิธีการแก้เข้าวาล์วครับเอียงซ้ายเอียงขวาครับเฮ็ดเข้าแบบนี้แก้ได้แน่นอนครับพี่น้องมาติดตามชมเบิ่งครับ ครับ เข้าวาล์วจะเป็นเข้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวนี้วาล์วเอียงไปทางนี้นะครับ วาล์วจะเอียงไปทางนี้ครับ ก็คือเฮาตั้งเข้ามาทางนี้ครับ ครับผม ตั้งเข้ามาทางนี้ เอียงมาทางนี้ก็ตั้งเข้ามาทางนี้ครับ ก็คือการเอียงไปทางขวาเข้ามันก็อยู่ประมาณนี้ นะครับผม คือเฮาเวลาเฮาไปทดสอบเฮาก็สามารถแก้ได้ทันท่วงทีครับ อ่ะมาติดตามชมเบิ่งครับพี่น้อง ครับสำหรับวาล์วดวงนี้นะครับมันจะเอียงมาทางนี้นะครับผมก็ตั้งเข้าประมาณนี้ครับ ก็คือ มันจะเอียงมาทางนี้นะครับ วิธีมัดเข้านะครับผมก็คือ มัดแบบนี้ครับ มัดแบบนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง เฮากับ ผูก ผูกตรงนี้นะครับกับวัดอยู่ประมาณวัดมาประมาณเจ็ดแปดเส้นครับ กับข้างละเจ็ดแปดเส้นให้พอดีกันนะครับผม ครับเจาะหู เจาะหูเข้าไปแล้วก็มัดครับ มันจะเป็นแบบแบบนี้ครับ สมมุติว่าวาล์ว เฮาเอียงทางไหนเฮาก็สิสามารถแก้ได้ครับตัวนี้ผมขอดไว้นะครับ ผมก็สิแก้นะครับผม แก้ออกก่อน ครับ สมมติตอนเราไป test ตอนเราไป test เราที่นี่ วาล์วมันเอียงนะครับผม มันเอียงซ้าย มันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงขวา เอียงมาทางนี้หลาย เราก็ปรับไปทางนี้ได้หลายครับ ครับพี่น้อง มันสามารถหูดได้นะครับ เชือกตัวนี้มันสิหูดได้ครับนั่นครับ เราก็หูดมาทางนี้ครับมันเอียงหลายครับเอียงหน่อยเราก็หูดมาซ้ำนี้ครับ ถ้ามันเอียงไปทางพี่หลายเราก็มาทางนี้นะครับถ้ามันเอียงมาทางนี้เราก็หูดมาทางนี้ครับ มาที่นี่ วาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้ผม test มาแล้วนะครับ ผม test มาแล้ว เข้ามันสิเอียงอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับหมองเก่ามัน มันสิเอียงอยู่ประมาณนี้ครับ พอมันเอียงอยู่นี่แล้วปุ๊บนะครับ เข้าหูจักตำแหน่งแล้วเข้าขอดนะครับผม ขอดมองนี้เด้อนี่ ขอดมองนี้ ขอด ขอดแล้วแล้วนี่ครับเข้ามันสิอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับมาที่นี่ ข้างบนแล้วแล้วนะครับผม มาข้างล่างครับ ข้างล่างด้านหลังนี่ครับมันจะผูกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผมจะคล้องมาตรงนี้แล้วมันสีมาสอดมองนี้ มันสีมาสอดมองนี้เนาะ มาสอดมองนี้ปุ๊บ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับผมที่สนใจศึกษานะครับผมก็จะอธิบายครับ อันผู้ใดรู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับผม ครับเฮาก็ ผูกอยู่แล้วมานี่ปุ๊บ ผูกผูกตรงจุดนี้ปุ๊บเฮาก็มา เสือกอยู่ประมาณยาวเติบนะครับประมาณสองว่า ประมาณว่าหนึ่งก็ได้ครับกะว่า มันสิโค้งโค้งยาวมาทาง โค้งมาจังที่มาหอดปลายปีกนะครับเฮาก็มามัดตรงนี้ครับ มัดได้เลยครับ นี่ครับ กอดมัดได้เลยนะครับ มาที่นี่ เฮาก็ พอตอนไปแลนนะครับ ตอนไปแลนกับการะยะเบิ้งครับ การะยะเบิ้งว่า ว่ามันมันเอียงสะบัดจังซี่บ่ ถ้ามันเอียงสะบัดไปจังซี่แสดงว่าเข้ามันตั้ง เข้ามันตั้ง เข้ามันตั้งแบบนี้ครับ ก็เข้าปรับเข้าขึ้นมาอีกครับ ปรับเข้าขึ้นมาให้มันอยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ว่ามันสิดวกครับ มันสิดวกขึ้นจังซี่ครับ นี่ครับ เวลาตั้งแก้เข้า แก้เข้าวาล์วนะครับ คือคัน คันมันลอยล่มบางสิแสดงว่าเข้ามันกลมเกินไปมันอยู่สูงเกินไป เข้ามันอยู่สูงเกินไปเฮาก็ ปรับลงมา ปรับ เอาคันพอดีพอดีอีหลีนะครับ สีอยู่ประมาณนี้ครับ สีอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ เข้าวาล์วสีอยู่ประมาณนี้ ครับ สีบ่สีบ่กลมหรอกก็บ่ตั้งเกินไป ขั้นตั้งวาล์วมันสิอยู่จั่งซี้นะครับ มันสิแบบลักษณะนี้ ขั้นตวงกลมเกินไป เข้าเข้ามันขึ้นสูงเกินไป มันสิลอยล่มบางทีครับมันสิบ่บ่ดึงแห้งครับ เอาให้มันพอดีครับก็คือเฮา เฮาปรับตัวนี้ ปรับขอดตัวนี้แล้วก็จังมามัดตัวนี้ ครับขอดตัวนี้นะครับ นี่ครับลักษณะ ตัวนี้เข้ามันพอดีนะครับ ขันมันอยู่วางนี่ ขันเข้ามันมาอยู่วางนี่ มันสิกลมโพดครับ เข้ามันสิกลมมันสิอยู่จั่งซี้มันสิกลมเกินไป ขันมาอยู่ ขันเข้า ขันเข้ามาอยู่วางนี่ วาล์วมันสิสะบัดจังซี่ครับมันสิ มันสิบ่ขึ้นครับมันสิสะบัดจังซี่ ผมวาล์วดวงนี้ เข้ามันอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เข้ามันสิอยู่ประมาณนี้ บ่บ่กลมหรอกครับว่าตั้งมันสิพอดีแล้วครับ เข้ากับขอดนะครับผม ครับ ขอดเลยครับ นี่ ขอดได้แล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ มันจะเป็นแบบนี้ เพิ่งครับพี่น้อง นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ ขอดแล้วแล้วปุ๊บ เวลามัดเสียกดึงนะครับ มัดเสียกดึงก็จะ ปล่อยเสียกปุ๊บ เอาเสียกมามัดตรงนี้ครับ มันสิมามัดตรงนี้พอดีครับ ครับ ก็ เป็นว่า วิธีการมัดเข้าก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับมัดเข้าวาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วสองห้องต่อทางนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคันมีลมเดี๋ยวผมจะเทสให้เบิ้งนะครับผมกดติดตามไปเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเทสในเบิ้งครับ ครับมีหยังเด็ดๆดีๆมาให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งอีกครับกดติดตามไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ จะขอลาไปก่อนครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผมฝากไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ครับขอลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องมีหยังเด็ดๆดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งดีครับกิริยาท่าทางวาจาบริภาพขออภัยครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับ